แหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยห้าสิบปีหกสิบปีโอกาสเทยตายก่อนบ่ได้เห็น อันซื้อนะจ้า อยู่ไหนจ้า คนขาย อยู่บ่ อยู่บ่จ้า หัวกันได้เนาะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง ขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการเพื่อภาษาอีสานนะคะ อยู่ในช่วงอีสานลุยสวนค่ะพี่น้องค่ะอุ้ย เสียงรถแลนบุญบันบุญบัน วันนี้เฮามาที่อำเภอชะอมค่ะ เป็นแหล่งไม้ขุดล้อมที่ใหญ่ใหญ่อีกหนึ่งแหล่งของประเทศไทยเลยพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาหาซื้อต้นไม้เอาไปปลูกอยู่สวนเฮา ถ้าเฮาไปค่อยๆปลูกนี่ห้าสิบปีหกสิบปีโอกาสเทยตายก่อนบ่ได้เห็น นี่แหละค่ะ ทางลัดของเราก็คือต้นไม้ขุดล้อมขนาดใหญ่ เฮาสิมาเบิ่งเลยว่ามื้อนี้สิเลิศขนาดใดสิมีต้นไม้แบบน้อยน้อยราคาถูกหรือแพงมื้อนี้สิพาไปลุยสวนสวนไม้ขุดล้อมกันค่ะ พี่น้อง และข้างหลังของดุจดิวก็คือ ไม้ขุดล้อมทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้แค่ร้านแรกมีทั้งหมดประมาณ
ร้อยกว่าล้าน
เนาะพี่น้องเฮ็ดจังไดเฮาสิเบิ่งเบิดเอาเฮ็ดจังไดเฮาสิเลือกได้มันหลายขนาดนี้พี่น้องเลือกบ่ถูกเด้อค่ะสิบอกให้สวยมากเลยค่ะ พี่น้องปัญหาตอนนี้มันบ่ได้อยู่ว่าต้นไม้หลาย คนขายอยู่ไสก่อน แล้วสวนกว้างมาก พี่น้องยังหาคนขายเฮาสาจังไดอันซื้อนะจ้า อยู่ไหนจ้า คนขาย อยู่บ่ อยู่บ่จ้า
Two thousand years later.
อันนี้คือต้นเสม็ดแดงค่ะ แต่เป็นเสม็ดแดงแบบก่อก่อสนะแบบตรงน้ำตรงน้ำ
เพราะว่าเราเป็นนางก่อ
ใช่ หัวกันเลยเนาะ เพราะเราเป็นนางกอเราก็ต้องซื้อต้นไม้แบบกอนะคะเราก็ยังคงอยู่ที่สวนสวนอะไรนะคะ
สังเวียน
สังเวียนเป็นนักมวยเก่าใช่ไหมคะเนี่ย สวนสังเวียนพะนะเอามาพ่นสี โอ้
dutjdiw
ล่าสุดก็คือ
ลงขี้ตม
ลงขีดสีกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เลือกว่าถูกเลือกยากมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนี่ ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยใหญ่ๆเลยนะอะต้นใหญ่ๆสูงๆเลย ต้นละหกหมื่นที่นี่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วแหละ จากหลายๆที่ที่เอาไปขายกันก็มารับจากที่นี่แหละเนาะพี่น้องคะกาเป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำเลยเพราะว่าต้นไม้เยอะมาร้านเดียวก็คือ
จบ
จบไปเลยทีมงานอีสานพาเพลินทุกคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เบิดเลยเงินทองสยองใจเบิดอยู่นี่แหละจ้ะนะฮะไปดูกันอีกอ่ะดุจดิวแล้วสองต้นเอาละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปใส่ก็ยังอยู่สวนเก่านี่แหละถ้าเขามีของดีอย่างเขามาเราออกมาได้เป็นหลงอยู่เขาก็เลยมาเจอกับตัวแม่ สวนสังเวียนใช่ไหมแม่เอาแม่ฝากแน่อยู่นี่
จ้า มีต้นไม้สวยๆขายจ้าฝากร้านได้เด้อจ้าสวนสังเวียนพันธุ์ไม้อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีจ้า
จ้าอาเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรช่องทางติดต่อไว้นี่ให้เด้อมีช่องทางไหนก็ติดต่อมาเลยแต่แนะนำว่ามานี่ดีกว่าแม่ค้ากัดอัธยาศัยดีราคาต้นไม้ก็น่ารักนะคะและที่สำคัญมาต่อเอาเองเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ดุจดิวนี่ซื้อไปประมาณ สองหมื่นตอนแล้วเหลือ สามพันแม่ค้าใจดีอีหลีใครเวลามากก็ซื้อแต่บักฮุงมาจากถุงหนึ่งมาช่วยแม่ค้ากินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยย่างซื้อนะคะนี่ต้นนี้งามงามนี่มั่งมีนะคะดูเดี๋ยวก็เอาต้นนี้ไปน้ำต้นหนึ่งเพราะว่าสวยงามร่มเงาแบบร่มเย็นมั่งมีสีสุขนะคะก็ฝากไปพร้อมสำหรับสวนสังเวียนพี่น้องค่ะยังมีอีกหลายมงแต่มามงเดียวนี่ก็คือได้ครบแล้วถ้าผู้ใดชื่นอกชื่นใจชอบอกชอบใจก็มาเบิ่งอ่ะเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้
ขอบคุณค่ะ
อ จ้าไปแม่เข้าไปต่อราคาอีกรถหลวงอีกสักสองสามหมื่นได้เว้ย เอาล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะสำหรับอำเภอชะอมนะคะสำหรับไม้ขุดล้อมแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผู้ใดมากหรือว่าแบบมีเวลามาขับรถเล่นก็ได้ช่วงนี้อากาศดีๆนะคะทุกคนค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของรายการอีสานลุยสวนเทปนี้นะคะถือว่าเป็นเทปที่มาไกลพอสมควรเลยนะสระบุรีได้พี่น้องคะขั้นมักและชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe กดหัวใจกดกระดอกกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอีกอย่างก็ว่ากันไปนะคะสำหรับวันนี้ดุจดิวแล้วก็ทีมงานอีสานพาเพลินทุกคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ